นับตั้งแต่ ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงสิ้นสุดปี 2530 และก็วันนี้ก็เริ่มศักราชใหม่ปี 2531 ชีวิตของเราทุกคนก็ได้ผ่านพ้น อุปสรรคพยันตรายต่างๆมาตลอดปี และทุกท่านก็คงจะซาบซึ้งอยู่แก่ใจแล้วว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา1 ปีนั้น ชีวิตของเราได้เผชิญต่อเหตุการณ์มากมายหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน สุขบ้างทุกข์บ้างความสมหวังความผิดหวัง ความราบรื่นและอุปสรรคต่างๆ ความเจริญและความเสื่อม ซึ่งถือว่าเป็นโลกธรรมที่เราทุกคนเกิดมาแล้วต้องประสบพบเห็นด้วยกันทั้งสิ้น หลักพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ให้เราได้เข้าใจนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะตรัสถึงเรื่องโลกธรรมนี้ไว้ถึงเวลาถึง 2,500 กว่าปีแล้วก็ตาม แต่บางครั้งเราก็ไม่เข้าใจ ในเรื่องของโลกธรรมอย่างชัดเจน ซึ่งเราเห็นได้จากสภาพของชีวิต ที่มนุษย์เราทุกคนเกิดมาในโลกนี้ต้องประสบพบเห็นกัน บางทีเรากระทบกับโลกธรรมแต่เราก็ไม่เข้าใจโลกที่เราเกิดมา จึงทำให้เกิดความทุกข์ต่างๆมากมาย ทุกท่านคงทราบดีว่า โลกธรรมคือธรรมธรรมดาของโลกหรือธรรมที่มีอยู่ประจำโลกซึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้8ประการ อันได้แก่ความมีลาภเสื่อมลาภความมียศเสื่อมยศ การถูกนินทา และความได้รับการสรรเสริญ ความสุขและความทุกข์ ซึ่งเมื่อจำแนกออกไปแล้วก็มีฝ่ายไม่ดีอยู่4ฝ่ายดี4ซึ่งศัพท์ทางศาสนาใช้คำว่าโลกธรรมฝ่ายอิทธารมณ์คือฝ่ายที่เรามีความรู้สึกพอใจมีอยู่4อย่าง และฝ่ายอนิถารมณ์คือฝ่ายที่เราไม่พอใจนั้นก็มีอยู่4อย่าง ฝ่ายที่เราพอใจที่เรียกว่าอิทธารมณ์นั้นก็คือความมีลาภเช่นอย่างเราได้ลาภได้ทรัพย์สินเงินทองมา ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้น ได้รับเกียรติยศชื่อเสียงหรือได้รับความสุขความสะดวกสบาย อันนี้ถือว่าเป็นโลกธรรมฝ่ายดี ส่วนฝ่ายที่ไม่ดีที่เราทุกคนไม่ต้องการนั้นก็คือ ความเสื่อมลาภหรือความสูญเสียทรัพย์สินเงินทองไป เสื่อมยศสูญเสียตำแหน่งหน้าที่การงาน การถูกนินทาว่าร้ายถูกกล่าวร้าย หรือการที่เราได้ประสบต่อความทุกข์ต่างๆสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนไม่พอใจ เพราะว่าเป็นโลกธรรมฝ่ายอนิถารมณ์ ฉะนั้นในลักษณะของ ธรรมดาที่โลกเรามีอยู่ และในฐานะที่เราเกิดมาเป็นสัตว์โลกผู้หนึ่ง เราหนีธรรมดาส่วนนี้กันไม่พ้น ต้องประสบพบเห็นด้วยกันทั้งสิ้น ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจโลกที่เราเกิดมาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเมื่อเราได้กระทบกับ โลกธรรมทั้งที่เป็นฝ่ายอิทธารมณ์ทั้งที่เป็นฝ่ายอนิถารมณ์ คือโลกธรรมฝ่ายดีและโลกธรรมฝ่ายไม่ดีเราควรจะทำอย่างไร วิธีทำนั้นก็คือเราต้องทำความเข้าใจ เพราะการที่เราจะทำใจได้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเรามักจะพูดกันอยู่เสมอเมื่อเราจะปลอบโยนบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เขากำลังประสบต่อความสูญเสียประสบต่อความทุกข์ยาก ก็คือกำลังเผชิญกับโลกธรรมฝ่ายไม่ดีอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นเรามักจะนิยมพูดกันว่าทำใจซะเถอะปรงซะเถอะเราทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องเจอสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นของธรรมดา ฝ่ายที่ถูกปลอบนั้นก็ไม่สามารถที่จะปลงตก คนที่กำลังร้องห่มร้องไห้อยู่เมื่อสูญเสียสิ่งอันเป็นที่รักไปก็ไม่ได้หยุดร้องไห้ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะเหตุว่าเขาเหล่านั้นยังไม่เข้าใจโลกที่เขาเกิดมา ท่านทั้งหลายที่ฟังรายการยานเกราะ792นี้มาประจำตลอดเวลานั้น ท่านทั้งหลายจะได้ ประโยชน์อยู่หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ประการหนึ่งก็คือว่า ทางสถานีของเรานี้เป็นศูนย์การเผยแพร่พระพุทธศาสนา และสิ่งที่เราให้กับสาธุชนนั้นก็คือสติปัญญา เราให้สัจธรรม อย่างถูกต้อง สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่แปลกปลอมหรือไม่ใช่สัจธรรมหรือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามหลักธรรมของพระพุทธองค์แล้ว เราก็พยายามที่จะไม่ให้เกิดขึ้น ฉะนั้นรายการต่างๆที่เราได้จัดขึ้นมาแล้วก็เสนอธรรมะให้กับท่านสาธุชนในหลายๆรูปแบบนั้น เราก็เน้นหนักในเรื่องนี้ไว้ ไม่ว่ารายการนั้นจะเน้นหนักไปในทางใดก็ตามก็ต้องให้สัจธรรม สัจธรรมอย่างหนึ่งที่เราเน้นมากก็คือเรื่องความเข้าใจ เข้าใจชีวิตเข้าใจโลกที่เราเกิดมา เพราะว่าการที่เราเกิดมาในโลกนี้ในสมัยที่เราเป็นเด็กนั้นเราไม่ประสีประสาต่อโลก เราเกิดมาในโลกนี้ด้วยความ เห็นโลกด้วยความทึ่งด้วยความลังเลด้วยความสงสัย ตั้งแต่เราเป็นเด็กแล้วเราก็สงสัยทุกสิ่งทุกอย่างเรื่อยไป และจากความสงสัยโลกที่เราเกิดมานี่เองเราจึงต้องศึกษาค้นคว้าหาความจริงรอบๆตัวเรา ทำไมฟ้าถึงร้อง ทำไมฝนถึงตกทำไมลมจึงพัดอะไรเหล่านี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาทั้งสิ้น เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ มีอยู่ในโลก การศึกษาจึงเกิดขึ้น เพราะการศึกษานั้นก็คือการที่เราจะต้องทำความเข้าใจสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา เราแสวงหาสัจธรรมแสวงหาความจริงหลายสิ่งหลายประการด้วยกันที่อยู่ในโลกนี้ แล้วก็ใช้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของเรา ที่สำคัญที่สุดก็คือเราศึกษาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เพื่อการครองชีวิตหรือการดำเนินชีวิตในโลกนี้ให้ดีขึ้น เราจึงต้องศึกษาหาความรู้กัน แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะละเลย และเราไม่ได้สนใจศึกษากันอย่างยิ่งก็คือเรื่องของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับโลก การศึกษาเรื่องของโลกนั้นน่ะมีอยู่สองแนวทางด้วยกัน แนวทางหนึ่งเราศึกษาโลกเพื่อหาผลประโยชน์จากโลกที่เราเกิดมาอย่างที่เราศึกษาเราเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรณีวิทยาเรื่องวิทยาศาสตร์ทางใดทางหนึ่งก็ตามซึ่งเป็นการศึกษาสายวิชาชีพแม้แต่เรื่องแพทย์เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องยาเรื่องสมุนไพร เรื่องการทำมาค้าขายสารพัดอย่างที่เราแสวงหากันในปัจจุบันนี้นั่นก็คือเราต้องการศึกษาโลกนี้เพื่อให้ได้ประโยชน์จากโลกในการที่เราจะดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยความผาสุกด้วยความสะดวกสบาย ฉะนั้นจุดมุ่งหมายของการศึกษาเขาจึงวางไว้ว่าเราศึกษากันเพื่ออะไรซึ่งเป็นปรัชญาการศึกษาที่วางแนวทางเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันก็ตามเราก็มักจะพูดกันถึงเรื่องนี้ว่าเราเรียนกันไปเพื่ออะไร ตั้งแต่การศึกษาชั้นประถมถึงชั้นมัธยมถึงชั้นอุดมศึกษาเราเรียนกันไปเพื่ออะไร การศึกษานั้นเพื่ออะไร เราก็เน้นหนักในเรื่องของการครองชีวิตในการที่เราจะอยู่ในสังคมด้วยความผาสุกอย่างมีเกียรติอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นสำคัญ แต่การศึกษาในเรื่องของพระศาสนาโดยเฉพาะการศึกษาเรื่องโลกกับเรื่องชีวิตที่มันมีความเกี่ยวข้องกันนั้นเราไม่ได้เน้น เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้เน้นในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้บางทีเราก็มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยความทุกข์ทรมาน ตายไปอย่างไม่เข้าใจโลกที่เราเกิดมาแล้วก็ตายจากโลกนี้ไปอย่างคนที่มีความทุกข์มีความทรมาน ที่เป็นดังนี้ก็เพราะเหตุว่าเราไม่ได้ศึกษา ให้เข้าใจในเรื่องของโลกอย่างถูกต้องตามความเป็นจริง เหตุที่เราไม่ศึกษา เรื่องราวต่างๆในโลกนี้ให้ถูกต้องตามความเป็นจริงนั้นก็เพราะเหตุว่าเราไม่ได้สนใจว่า ความรู้เหล่านี้เราจะได้มาจากไหน ความรู้เหล่านี้ความจริงเราได้จากศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธศาสนานั้นท่านสอนถึงเรื่องเหตุผล ไม่ใช่สอนถึงเรื่องงมงายไร้สาระสอนถึงเรื่องความจริงที่ทนต่อการพิสูจน์ได้ ธรรมะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกและก็ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิอย่างที่เราสวดสรรเสริญพระธรรมคุณกันอยู่ ทนต่อการพิสูจน์ได้ แล้วก็เป็น ไปในลักษณะเดียวกับการที่เราศึกษาในเรื่องของวิทยาศาสตร์ แม้ว่าธรรมะนั้นจะเหนือวิทยาศาสตร์แต่วิธีการต่างๆนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ซึ่งวิทยาศาสตร์นั้นหลักใหญ่ๆก็คือเรา ศึกษาถึงเรื่องเหตุและผล คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นท่านก็สอนถึงเรื่องเหตุและผล ถ้าท่านพูดถึงเรื่องของความทุกข์ท่านก็จะสอนว่าทุกข์เนี่ยเกิดมาจากอะไรเป็นเหตุ ถ้าพูดถึงเรื่องความดับทุกข์ท่านก็จะสอนว่าวิธีที่จะให้ถึงซึ่งความดับทุกข์นั้นเราจะปฏิบัติอย่างไร และทั้งเหตุและผลนั้นก็เป็นสัจธรรมเป็นความจริง ถ้าเราปฏิบัติตามนั้นแล้วก็จะได้รับผลจริง ซึ่งอันนี้ทนต่อการพิสูจน์ได้ทุกกาลทุกสมัย คำสอนของพระพุทธองค์จึงเป็นสัจธรรม ยั่งยืนอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลเป็นเวลาถึง 2,500 กว่าปีแล้วซึ่งไม่มีใครสามารถจะคัดค้านลบล้างได้และเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดทั้งสิ้น การศึกษาหาความรู้ให้เข้าใจในเรื่องของชีวิตนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก เราจะต้องเริ่มศึกษาตั้งแต่ชีวิตของเราเกิดมาในโลกนี้ กาลเวลาที่มันผ่านไปแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนั้น ความจริงก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความรู้มีความฉลาด เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในโลกนี้นานเท่าไหร่ เราก็ได้เห็นสิ่งต่างๆในโลกนี้มากขึ้น เรามีประสบการณ์ในโลกนี้มากขึ้น ความคิด ซึ่งเป็นเรื่องของจิตใจที่เราทุกคนคิดกันอยู่เสมอนั้นมันก็จะพัฒนาการไปตามกาลเวลาของโลกที่เราเกิดมา ซึ่งจะต้องเป็นไปตามกาลเวลาหรือที่เรียกกันว่าไปตามวัย เช่นในสมัยที่เราเป็นเด็กเมื่อเราเกิดมาจากท้องแม่จนถึงอายุ10 ขวบ ซึ่งเราเรียกกันว่าเป็นวัยต้นเป็นปฐมวัย ความคิดของเราก็จะคิดตามประสาเด็ก ในวัย10 ขวบ ในวัย1 ขวบถึง10 ขวบ แต่พอจาก10 ขวบถึง20 ปี ความคิดของเราก็จะพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง จากเด็ก10 ขวบที่คิดในเรื่องราวต่างๆตามประสาเด็ก ก็เริ่มจะคิดพัฒนาขึ้น ตามประสาคนอายุระหว่าง10 ขวบถึง20 ปี แต่พอระหว่าง20 ปีมาถึง30 ปี ความคิดของเราก็จะพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ความคิดในระหว่าง20ถึง30 ปีนั้นก็จะไม่เหมือนเมื่อ10 ปีถึง20 ปีมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามลำดับ พอถึง30มา40เราจะคิดอีกอย่างหนึ่ง จาก40 ปีไป50 ปีก็คิดอีกอย่างหนึ่งปัญญาจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพอ50ถึง60ก็คิดอีกอย่างหนึ่ง60ถึง70ก็คิดอีกอย่างหนึ่ง นั้นความคิดของคนเนี่ย มันจะพัฒนาการมาตามลำดับ นั้นความคิดบางอย่าง ระหว่างคนอายุ70 ปีกับคนอายุ10 ปีนั้นจะให้เหมือนกันไม่ได้หรือความคิดของคน60 ปีกับคน20 ปีจะให้เหมือนกันก็ไม่ได้ แต่จะทำอย่างไรจึงจะให้ความคิดของคนระหว่างคนแก่กับเด็กเนี่ยเชื่อมโยงกัน ท่านก็ต้องพิจารณาถึงตัวเราเพราะเราทุกคนก่อนจะเป็นคนแก่นี่เราก็ผ่านความเป็นเด็กมาทั้งนั้น เมื่อเราผ่านความเป็นเด็กมาเราก็ต้องไม่ลืมสภาพชีวิตจิตใจความนึกคิดของเด็กว่าเขาคิดกันอย่างไร เราก็ต้องนึกถึงตัวเราก่อนเมื่อนึกถึงตัวเราแล้วบางครั้งเราก็เห็นเด็กที่เขาคิดอะไรตามภาษาคนหนุ่มคนสาวนั้นเราก็ต้องให้อภัยว่าเป็นความคิดของเขาเป็นสิ่งที่หักห้ามกันไม่ได้แต่เมื่อชีวิตของเขานั้นเจริญเติบโตขึ้นเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นจากโลกที่เขาเกิดมาที่เขาได้ประสบพบเห็นนี้ก็จะทำให้เขาเกิดความฉลาดขึ้นตามลำดับ และเขาก็จะเป็นคนมีเหตุผลมากขึ้นตามลำดับ โลกจะสอนเอง เราทุกคนเกิดมาในโลก หรือสัตว์ทุกชนิดที่เกิดมาในโลกนั้นโลกนี้จะสอนเอง สอนให้รู้จักปรับตนเองให้อยู่กับโลกได้สอนให้รู้ปรับปรุงให้เรารู้จักปรับปรุงตนเองเพื่อดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยความผาสุกได้ โลกจะสอนเอง แต่ถ้าหากว่าโลกนี้มีแนวทางมีแบบฉบับที่วางไว้อย่างมีระบบมีระเบียบแล้ว มันก็เป็นทางหนึ่งที่จะทำให้เรานี้สามารถศึกษาทำความรู้ความเข้าใจโลกที่เราเกิดมาได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้เราจะอยู่ในวัยของความเป็นเด็กก็ตามถ้าเราเป็นผู้แสวงหาความรู้ใฝ่หาความรู้แล้วก็รับฟังผู้ที่เขาเกิดมาอยู่ในโลกนี้นานๆยอมรับความจริงต่างๆแล้วเด็กเหล่านั้นก็จะพัฒนาความรู้สึกนึกคิดมาเท่ากับคนที่เป็นผู้ใหญ่ได้ ถ้าหากว่าเด็กนั้นรู้จักอาเสวนาคือคบค้าสมาคมกับผู้ใหญ่ที่เป็นบัณฑิตที่มีความรู้ในเรื่องของโลกตามความเป็นจริงอย่างถูกต้องผู้ใหญ่ก็อาจจะสอนเด็กให้เข้าใจดีขึ้นเหมือนลูกต้องพึ่งพาพ่อแม่ เราต้องฟังพ่อแม่เพราะพ่อแม่นั้นท่านผ่านโลกมาก่อนเรา ถ้าเราเป็นเด็ก เราฟังพ่อแม่ที่เล่าเรื่องราวต่างๆในสมัยเป็นเด็กให้ฟัง ท่านเล่าเรื่องราวต่างๆของโลกให้ฟัง เล่าถึงเรื่องประสบการณ์ในชีวิตให้ฟัง เราเป็นเด็กต้องฟัง และก็ฟังด้วยการศึกษาเพราะพ่อแม่นั้นจะเล่าแต่ความจริงให้ลูกฟังอยู่เสมอลูกก็ต้องยอมรับและสิ่งนี้เองที่จะทำให้ลูกกับพ่อแม่นั้นมีความเข้าใจกันดีขึ้น ลูกก็จะฉลาดในโลกที่เราเกิดมาเนี่ยมากขึ้น เพราะว่าสิ่งต่างๆในโลกที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีที่ผ่านพ้นไปนั้น มันให้บทเรียนต่างๆมากมายซึ่งเราจะหาเรียนในตำรับตำราเล่มใดเล่มหนึ่งอย่างครบถ้วนอย่างนี้ย่อมไม่มีในโลกแน่นอน เพราะการศึกษาหาความจริงจากโลกโดยตรงนั้นดีกว่าการศึกษาจากตำรับตำรามากมาย อย่างหนึ่งขวบปีที่ผ่านมาท่านทั้งหลายจะเห็นว่าเราได้รับความรู้อย่างมากมาย ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลก ในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเรา แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยวินิจฉัยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยอย่างถูกต้อง นะโลกของเราที่เกิดมานั้นก็มีทั้งเรื่องจริงและเรื่องเท็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องจริงนั้นก็เป็นของจริงที่เกิดขึ้นในโลกจริงๆแต่เรื่องเท็จนั้นส่วนมากจะเป็นเรื่องที่เราสร้างสรรค์กันขึ้นมาก็คือมนุษย์นั่นเองเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมา ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปตามธรรมชาติแล้วนั้นเป็นความจริงทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดที่ไม่จริง แต่ที่เป็นเท็จนั้นคือมนุษย์เป็นผู้สร้าง เราสร้างความเท็จขึ้น และมนุษย์นี่เป็นตัวที่ทำให้เกิดความเท็จมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง ทำให้เรานี้เกิดความรู้สึกเกิดความเข้าใจไขว้เขวในบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ได้เหมือนกัน ถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราศึกษากันอย่างถูกต้อง ซึ่งเวลานี้เรามีสื่อในการศึกษามากมาย ทั้งวิทยุทั้งโทรทัศน์ทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งหนังสือที่อ่านเป็นเอกสารเนี่ยมากมาย ซึ่งสื่อทั้งหลายเหล่านี้ มีอยู่ในโลก อาจจะเป็นสื่อที่ให้ความจริงและอาจจะเป็นสื่อที่ให้ความเท็จ มีทั้งสองอย่าง เราก็ต้องรู้จักฟัง รู้จักดูรู้จักอ่าน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือรู้จักวินิจฉัยไตร่ตรองหาเหตุหาผลอย่างรอบคอบ ซึ่งตามแนวทางนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ ที่สอนไว้อย่างนี้ก็เพื่อให้เรานั้นอยู่ในโลกนี้ด้วยความฉลาด ด้วยความเข้าใจ ว่าโลกนี้คืออะไร ถ้าเรามีความเข้าใจโลกนี้อย่างถูกต้อง แล้วเราหันเข้ามาศึกษาชีวิตของเรา ทำความเข้าใจในชีวิตของเราที่เกิดมาในโลกนี้ให้ถูกต้องด้วยแล้ว เราก็จะปรับตัวปรับใจ ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความทุกข์น้อยลง คือเราจะให้ชีวิตของเรามีความสุขตลอดไปในโลกนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าโลกที่เราเกิดมาชีวิตของเราที่เกิดมานี้ก็มีความทุกข์เกิดขึ้น ความจริงแล้วทุกข์ทั้งดุ้นทุกข์ทั้งชีวิตความเกิดก็เป็นทุกข์ ความเป็นอยู่ก็เป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ แล้วเรายังมีทุกข์อีกมากมายหลายๆทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราพอใจ การที่เราปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น ทำให้เกิดทุกข์ หรือการที่เราได้ประสบพบเห็นสิ่งที่เราไม่พึงพอใจก็ทำให้เราเกิดทุกข์ ความทุกข์ในชีวิตนี้มีอยู่มากมาย แต่ว่าเราจะทำอย่างไร จึงจะให้ความทุกข์เหล่านี้ลดน้อยลง นั่นก็คือเราต้องมองทุกข์ด้วยความเข้าใจ เราเข้าใจแม้แต่เรื่องของความทุกข์ เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของความทุกข์เราก็สามารถที่จะปรับใจของเรา ให้มีความสุขได้แม้ว่าเราจะอยู่ในกองทุกข์ ก็สามารถแสวงหาความสุขในกองทุกข์นั้นได้ หรือแม้เราจะอยู่ในบรรยากาศที่แสนจะร้อนอบอ้าว เราก็ทำความเย็นให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราได้ แม้เราจะพบกับความเร่าร้อนของอารมณ์ของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรา เราก็สามารถทำใจของเราให้เย็นได้ในท่ามกลางความเร่าร้อนของอารมณ์เหล่านั้น แต่เราจะปรับใจอย่างนี้ได้นั้นต้องอาศัยการศึกษา ศึกษาให้เข้าใจว่าชีวิตนี้คืออะไร ชีวิตของเราที่เกิดมาในโลกนี้เพื่ออะไร อยู่ไปเพื่ออะไร และเราจะได้แก่นสารของชีวิตนี้ที่แท้จริงนั้นมันอยู่ที่ตรงไหน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ต่างหากที่เราต้องศึกษากันให้เข้าใจ ถ้าเราเข้าใจสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ถูกต้องแล้ว เราก็สามารถที่จะปรับปรุงตัวเอง และก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยความผาสุก หรือมีความทุกข์น้อยลง การที่เราทำความทุกข์ให้มันลดลงได้นั่นก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง เหมือนกับเราลดความร้อนลงเราก็เย็นขึ้น ธรรมดาของชีวิตก็เป็นอยู่อย่างนี้ ซึ่งเราต้องยอมรับ เราจะคิดว่า เราจะต้องมีความทุกข์ตลอดไป อย่าคิดว่าเราจะต้องมีความทุกข์ตลอดไป ไม่มีใครสามารถที่จะมีความสุขความทุกข์ตลอดไปได้ สุขทุกข์นั้นต้องเป็นของคู่กัน เพราะสุขทุกข์นั้นเป็นธรรมชาติที่เป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตซึ่งในทางศาสนาเรียกกันว่าเวทนา เวทนานี่แปลว่าการเสวยอารมณ์ เป็นกองหนึ่งหรือเป็นขันธ์หนึ่งในขันธ์ห้า เป็นกองหนึ่งในห้ากองที่ประกอบกันขึ้นเป็นชีวิตของเรา เวทนานี้บางครั้งก็เกิดสุขเวทนา เมื่อสุขเวทนาเกิดขึ้นแล้วสุขเวทนานั้นก็ดับไป ทุกขเวทนาก็เกิดขึ้นมาแทนที่ ทุกขเวทนานั้นดับไป บางทีอุเบกขาเวทนาก็เข้ามาแทนที่ เวทนาทั้งสามนี้จะสับเปลี่ยนเวียนกันอยู่เสมอ และในทางจิตใจนั้นก็มีทั้งโสมนัสเวทนาโทมนัสเวทนาเนี่ยเข้ามาประกอบด้วยบางครั้งเราชื่นชม บางครั้งเราปลื้มปีติยินดีแต่บางครั้งเราก็เกิดความทุกข์โทมนัสใจ ซึ่งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นของธรรมดาเป็นสภาวธรรม เมื่อเกิดขึ้นกับเราเราต้องเข้าใจว่าสิ่งนี้คืออะไร ความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั้น มันทำให้เราเนี่ยมีความทุกข์น้อยลง ฉะนั้นในโอกาสที่ท่านทั้งหลายได้ใช้ชีวิตมาตลอดปี 2530 แล้วเรากำลังดำเนินชีวิตต่อไปในปี 2531 ในต้นปีนี้เราจะได้รับสิ่งที่เป็นมงคล จากคำอวยพรต่างๆจากความปรารถนาดีของผู้ที่มีความคุ้นเคยกับเรา ได้ให้ได้หยิบยื่นส่งมาให้นั่นคือความปรารถนาดี เราใช้คำว่าความปรารถนาดีก็แล้วกัน เพราะว่าความสุขความทุกข์นั้นหยิบยื่นให้กันไม่ได้ จะใส่ซองใส่กล่องไปหยิบยื่นให้กันเหมือนกับของขวัญเหมือนกับเค้กที่เรารับประทานกันนั้นก็ไม่ได้ แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่านี่คือความปรารถนาดี กับท่านผู้หนึ่ง ซึ่งจะเป็นเพื่อนของเราหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่หยิบยื่น มีความปรารถนาให้เรานี้มีความสุขมีความสมหวังมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตตลอดปี 2531 ก็ขอให้เราน้อมรับความปรารถนาดีเหล่านั้นไว้ แต่เราทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าความปรารถนาดีที่ทุกคนหยิบยื่นให้แก่เรานั้นจะเกิดขึ้นมาได้นั้นต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างเราต้องสร้างกันขึ้นเองอย่างหนึ่งแล้วก็เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ผลของกรรมในอดีต จะตามส่งผลให้เราเมื่อใด กรรมที่เราทำไว้ในอดีตนั้น ทั้งที่อดีตในชาติก่อนอดีตในชาตินี้จะส่งผลให้เมื่อใดและกรรมนั้นก็มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วสองอย่าง ซึ่งเราจะต้อง รับผลที่เรากระทำไว้อย่างแน่นอน เราก็ต้องตั้งใจไว้ว่า ถ้าหากว่าเราทำกรรมดีไว้ ในอดีตการของชาตินี้ ตั้งแต่เกิดมาเราไม่เคยก่อกรรมทำชั่วอะไรเลยไม่เคยเบียดเบียนใครให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนเลยเราสร้างแต่กุศลสร้างแต่คุณงามความดีมาโดยตลอด ผลที่เราได้รับ ก็จะต้องเป็นความดีแน่นอน ส่วน ความชั่วหรือความไม่ดีที่เราทำไว้ในอดีตนั้นเราก็ต้องตั้งใจว่าเราเคยทำอะไรที่ไม่ดีไว้เราจะต้องได้รับผลนี้แน่นอน ส่วนในชาติอดีตการนั้นเราไม่สามารถจะรู้ได้เพราะเรื่องของอดีตชาตินั้นต้องรู้ได้ด้วยปุพเพนิวาสานุสติญาณ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอดีตกรรมนั้นมีกำลังแรงแค่ไหนแล้วก็จะตามมาส่งผลในชาตินี้ หรือไม่ ถ้าหากว่าเราสร้างกุศลในชาตินี้มากอำนาจของกุศลเนี่ยมากกว่าอดีตกรรมก็คงจะตามไม่ทันเราก็คงจะหนีกรรมเหล่านั้นได้พ้นด้วยอำนาจของกุศลที่ทำอย่างมากไว้ในโลกนี้แต่ถ้ากุศลในโลกนี้ยังอ่อนกว่าอกุศลในอดีตชาตินั้นเราหนีไม่พ้นเราก็ต้องก้มหน้ารับกรรม ต้องยอมรับกรรมนั้นด้วยความสุขด้วยความเต็มใจ ซึ่งการยอมรับสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยความเต็มใจนั้นมันก็ทำให้ชีวิตเนี่ยเป็นสุขได้ทั้งที่เป็นความสุขทั้งที่เป็นความผิดหวังทั้งที่เป็นความสมหวัง เราต้องรับด้วยความเต็มใจแม้ชีวิตจะกระทบกับความเสื่อมของโลกธรรมเราก็ยอมรับด้วยความเต็มใจเรารับความเสื่อมทรัพย์สมบัติความเสื่อมยศถาบรรดาศักดิ์ เสื่อมจากอำนาจด้วยความเต็มใจเรายอมให้เขาติฉินนินทาว่าร้ายด้วยความเต็มใจ เราเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากต่างๆด้วยความเต็มใจมันก็ทำให้เรานี้มีความทุกข์ลดน้อยลง ถ้าเราเข้าใจชีวิตอย่างนี้อย่างถูกต้องแล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ในโลกนี้อีกสักกี่ปีก็ตาม เราก็คงจะมีความทุกข์น้อยมีความสุขมากกว่าถึงจะไม่มีใครอำนวยอวยพรให้เราเลยเราก็สามารถที่จะแสวงหาความสุขได้ในโลกที่เราเกิดมาซึ่งเราทุกคนก็อยู่กันไม่นานมีเวลาจำกัดไว้กันทั้งสิ้นเมื่อถึงเวลาจำกัดแล้วเราก็ต้องจากโลกนี้ไปทั้งสิ้นจะไปช้าหรือไปเร็วเราต้องไปแน่นอน ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยึดมั่นไว้เป็นอุดมคติประจำใจอยู่เสมอ ก็คือตลอดระยะเวลาชีวิตของเราที่อยู่แม้แต่จะชั่วหนึ่งชั่วโมงก็ตามมีเวลาเหลืออยู่เพียงชั่วโมงเดียว ในโลกนี้หรือมีเวลาเหลืออยู่เพียงวันเดียวในโลกนี้เราก็ใช้วันเวลาหรือชั่วโมงที่มีอยู่อันน้อยนิดนั้นทำความดีกัน เมื่อนึกจะทำความดีเมื่อใดทำทันทีอย่าผัดผ่อน จะสร้างกุศลเมื่อใดก็สร้างทันทีอย่าผัดผ่อน เพราะการทำความดีนั้นถ้าหากว่าเราทิ้งไปแล้วเราไม่รีบกระทำเสีย จิตของเราอาจจะเปลี่ยนได้เมื่อคิดเมื่อใดก็ขอให้เราตั้งใจทำชีวิตของเราที่อยู่ในโลกนี้ก็จะเป็นชีวิตที่ได้แต่ประโยชน์ได้แต่แก่นสารสาระอย่างแท้จริง เพราะความจริงนั้นมีอยู่ว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้ว เราไม่สามารถจะได้อะไรจากโลกนี้เลย ที่เป็นวัตถุ นอกจากเราจะได้สิ่งที่เป็นนามธรรม นั่นก็คือกรรมดีกรรมชั่วหรือบุญกับบาปที่เราได้สั่งสมไว้ในปัจจุบันนั่นเป็นสมบัติติดตัวเราไปสู่โลกหน้าด้วยกันทั้งสิ้น ฉะนั้นโอกาสใน สิ้นปีเก่าแล้วก็เราได้ขึ้นปีใหม่นี้ขอให้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเรา ขอให้เราตั้งใจในการที่เราจะปฏิบัติ ดำเนินชีวิตของเราตามฐานะหน้าที่ของเรา อย่างถูกต้องตามแนวทางของพระพุทธศาสนาเพื่อที่เราจะได้มีความสุขตลอดปี 2531 โดยทั่วกัน รายการ ธรรมะที่เริ่มปีใหม่นี้ ก็จะมาพบกับท่านทั้งหลาย ในทุกๆวันถ้าหากว่าไม่มีอุปสรรคสำหรับอาตมาเอง ก็จะพยายามให้ธรรมะให้มากที่สุดในปี 2531 นี้ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ถูกในทางที่ควร ขอจงสำเร็จสมดังประสงค์จงทุกประการเทอญ